بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ขอสันติความเมตตาปราณีและความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพึงประสบแด่พี่น้องผู้ติดตามรับชมรายการบ้านคนดีที่รักทุกท่านครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับไม่ว่าสังคมไม่ว่าสถานการณ์ไม่ว่าเหตุการณ์จะเป็นอย่างไรก็แล้วแต่พวกเราขอยืนหยัดมั่นคงในความเป็นอัศศอลิฮีน คนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะพยายามสร้างสรรค์บ้านของเราสังคมของเราผืนแผ่นดินของเราให้เป็นอัศศอลิฮีนดารุสศอลิฮีนบ้านแห่งคนดี ชุมชนแห่งคนดีผืนแผ่นดินแห่งคนดีนะครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับเราพูดคุยกันมาตลอดว่า ความเป็นคนดีของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย เรื่องหลักแล้ว ปัจจัยหลักสำคัญอยู่ที่ความตักวายำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งเป็นปัจจัยที่ถือว่าสำคัญมากๆรองลงมาจากอันอีหม่านเลยนะครับรองลงมาจากการ อีหม่านศรัทธาต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาความตักวายำเกรงเนี่ยจะเป็นสิ่งหรือเป็นภาพสะท้อนให้เห็นถึงอีหม่าน ความยำเกรง อีหม่านการศรัทธาที่อยู่ในใจของเรา ความตักวานี้ก็จะปรากฏเป็นรูปธรรม นะครับให้ ให้ทุกคนได้เห็นได้สัมผัสได้ นะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ มนุษย์เราเนี่ยนอกจากมีความจำเป็นต่อเรื่องความรู้แล้ว มีความจำเป็นต่อปัจจัยยังชีพ นะครับ มนุษย์เรายังถือได้ว่ามีความจำเป็น ต่อการขจัดปัดเป่าสิ่งที่เป็นอันตรายสิ่งที่สร้างความ มัวหมองขุดขุ่นข้องหมองใจใน ในชีวิตในการดำเนินชีวิตของเขา นะครับ และนี่นี่คือภาพลักษณ์หนึ่งของความ มีอิหม่านศรัทธา ซึ่งทุกคนเนี่ย ย่อมที่จะต้องประสบกับ มาชากิลอุปสรรคปัญหาต่างๆไม่มีมนุษย์คนใดที่ชีวิตของเขาราบรื่นตั้งแต่เกิดจนกระทั่งตายแบบไม่มีอุปสรรคปัญหาใดๆทั้งสิ้นไม่มีหรอกครับพี่น้อง ไปดูนะครับรอซูลแต่ละท่านยิ่งรอซูลห้าท่านที่ถูกจัดว่าเป็นอุลุลอัซมีผู้ที่มีความหนักแน่นมั่นคงรอซูลเหล่านั้นเจออุปสรรคปัญหาในการดำเนินชีวิตในการเผยแพร่อิสลามในการเผยแพร่หลักการของอัลลอฮ์หนักยิ่งกว่าพวกเราอีก และแต่ละท่านเป็นอย่างไรเมื่อเจออุปสรรคปัญหา แต่ละคนเมื่อเจออุปสรรคปัญหาทุกคนก็จะยึดมั่นในอีหม่านศรัทธาและความเกรงกลัวต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ซึ่งสิ่งเหล่านี้เป็นบทเรียนให้แก่เราอย่างมากมายเลยทีเดียวนะครับ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ดังนั้นมนุษย์เราเนี่ยจะต้องย่อมที่จะต้องเผชิญกับสถานการณ์ชีวิตที่ที่ยากลำบาก นะครับ ทุกคนจะต้องเจออย่างแน่นอน จะมากหรือน้อยจะเล็กหรือใหญ่นั่นเป็น เป็นเป็นเรื่องของแต่ละบุคคลไปอยู่ที่การกำหนดของอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา แล้วทีนี้ ในสถานการณ์ที่เราเผชิญกับความยากลำบากเนี่ย มุมินผู้มีอิหม่านศรัทธา จะต้องมี มีเมากิฟมีมีจุดยืนอย่างไรครับ จุดยืนที่หนักแน่นมั่นคงของผู้ ผู้ที่มีอิหม่านศรัทธา ต่อหน้าสถานการณ์ความยากลำบาก ในชีวิตนี่นั่นก็คือเขายืนหยัดที่จะยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขายืนหยัดที่จะสนองพระบัญชาของพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา พระองค์สั่งใช้อย่างไร ถึงแม้ว่าประเมินสถานการณ์ดูแล้ววิเคราะห์ดูแล้วเอ๊ะมันจะผ่านไปได้หรือกับเรื่องราวที่กำลังเกิดขึ้น แต่มั่นใจนะครับว่าด้วยการยำเกรงต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยพระองค์จะช่วย ช่วยทำให้ทางที่มันดูแคบเนี่ยกว้างขึ้น ทางที่มันดูเหมือนจะยากลำบากเนี่ยพระองค์จะทำให้ง่ายขึ้น สิ่งหรือเรื่องอุปสรรคปัญหาที่ดูว่าใหญ่เนี่ยพระองค์จะทำให้เล็กลงจะทำให้มันผ่านสถานการณ์เหตุการณ์เนี่ยมันผ่านไปได้ นี่คือ ความเมตตาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่พระองค์จะหยิบยื่นให้กับใครครับหยิบยื่นให้กับคนที่มีความตักวามีความยำเกรงต่อพระองค์อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาอะอูซุบิลลาฮิมินัชชัยฏอนิรเราะญีมวะมันยัตตะกิลลาฮะยะญะอัลละฮู ยะญะอัลละฮูมินอัมริฮิยุสรอ และผู้ใด ยำเกรงต่ออัลลอฮ์แน่นอนพระองค์จะทำให้ จะทำให้มีความง่ายดายในภารกิจการงานของเขา ภารกิจการงานของเขาเนี่ยอัลลอฮ์จะทำให้เกิดความง่ายดาย ความง่ายดายจากภารกิจการงานที่เขากำลังกระทำกำลังดำเนินอยู่ อัลลอฮฺอักบัรพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เรื่องนี้มันก็ท้าทายเป็นเรื่องที่ท้าทายต่ออีหม่านศรัทธาของเราไม่น้อยเลยทีเดียวนะ นะครับในสถานการณ์ที่เราเผชิญกับความยากลำบากเราเผชิญกับความคับแคบ ความ ยากแร้นแค้นอย่างเนี้ย ซึ่ง เราพบว่าในสังคมเราเนี่ยผู้คนจำนวนไม่น้อย เมื่ออยู่ในสถานการณ์อย่างนี้ ก็ไม่ได้นึกถึง คำสอนของพระเจ้าสักเท่าไหร่ ไม่ได้นึกถึงคำสอนของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาคนจำนวนไม่น้อยที่ คิดอย่างเดียวว่า ให้มีสตังค์ให้ได้เงิน ให้ ให้หายป่วยด้วยวิธีใดก็ได้ นะครับคนจำนวนไม่น้อยคิดอย่างนี้ แต่นั้นสิ่งที่เกิดขึ้นติดตามมาคือ เมื่อใจมุ่งมั่นอยากจะให้ได้เงินให้ได้มี มีอาหารกินมีเงินใช้โดยไม่สนใจว่า จะผิดจะถูกฮาลาลฮารอมอย่างไรไม่สนใจแล้ว นาทีนี้ชั่วโมงนี้ขอให้ได้ไว้ก่อน คนคิดอย่างนี้ไม่น้อยนะครับ เพราะฉะนั้นคนที่คิดอย่างนี้เขาจึงยอมหมด การพนันก็เอา ยักยอกก็เอาลักขโมยก็เอา นะครับขออย่างเดียวให้ให้ได้มาอย่างเดียว นะครับ หรือในสถานการณ์ที่เขาเจ็บป่วย นะครับ อย่างไรก็ได้ขอให้เขาหายป่วยมีใครมาบอกว่าทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้ที่ทำอย่างนี้สิเอาหมดเลย แม้ว่าจะเป็นการ เยียวยาด้วยสิ่งที่ฮารอมก็ตามเช่นมีบางคนบอกว่าโอ้ ยาขนาดนี้นะต้อง ต้องมีกระสายยา เหล้าขาวด้วยอย่างเนี้ย เห็นไหมครับบางคนยอมนะครับเพื่อต้องการให้หายป่วยเท่านั้นเอง ยอมเอาเหล้าขาวมาเป็นมาใส่ในกระสายยาเนี่ยอัลลอฮฺอักบัรน่าคิดนะครับพี่น้องเห็นไหมครับ หรือบางคนมีคนแนะนำบอกว่าต้องต้องไปทำอย่างนั้นต้องไปที่กูโบนี้ต้องยอมขออย่างเดียวเพื่อให้หายเห็นไหมครับในสถานการณ์ที่ยากลำบากอย่างเนี้ย คนคนมักจะมีความรู้สึกว่าอย่างไงก็ได้ขอให้เขารอดพ้นตรงนี้ให้ได้ให้มีกินมีใช้ให้หายป่วยให้หายไข้ พี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ลองนึกดูให้ดีนะครับ ถ้าเราตระหนักสักนิดด้วยอิหม่านศรัทธาของเราใครเป็นเจ้าของริสกี ใครครับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา ดังนั้น การที่เรา พยายามด้วยวิถีทางที่อัลลอฮ์กริ้วโกรธ อัลลอฮ์จะมอบริสกีให้ไหมครับ ความพยายามที่อยากจะหายป่วยด้วยวิธีที่อัลลอฮ์กริ้วโกรธ อัลลอฮ์จะให้หายป่วยไหมครับ ใครเป็นผู้ทำให้ป่วยใครเป็นผู้ทำให้หายอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาลองคิดดูให้ดีนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ ด้วยอิหม่านศรัทธาเนี่ยจะทำให้บุคคลเนี่ยตระหนักว่าเขาจะต้องยำเกรงต่ออัลลอฮ์ สถานการณ์จะยากลำบากสักขนาดไหนก็ตาม ความเจ็บป่วยโรคร้ายจะรุมเร้าเขาสักขนาดไหนก็ตามเขาจะต้องยืนหยัดว่า วิธีการที่เขาจะเดินไปนั้นต้องเป็นวิธีการที่อัลลอฮ์พึงพอพระทัยนั่นคือความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เขาจะต้องตระหนักแล้วก็มั่นใจว่า อัลลอฮ์เท่านั้นผู้ทำให้มีทางออก อัลลอฮ์เท่านั้นผู้ทำให้ภารกิจเรื่องราวต่างๆเนี่ยเกิดความง่ายดาย สามารถผ่านพ้นไปได้โดยง่ายสิ่งนี้ครับที่เราพยายามย้ำเตือนกัน ครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ เช่นเดียวกันผู้มีอีหม่านศรัทธาเนี่ย ถ้าเขาพลาดพลั้งไปแล้วเนี่ยเขาก็มั่นใจว่าการที่เขายืนหยัดอยู่บนความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ย นอกจากอัลลอฮ์จะทำให้มีทางออกแก่เขาแล้วอัลลอฮ์จะทำให้เกิดความง่ายดายในภารกิจเรื่องราวที่เขากำลังเขากำลังกระทำอยู่แล้วเนี่ยเขาก็มั่นใจนะครับว่าความผิดพลาดความพลาดพลั้งพลั้งเผลอที่อาจจะเกิดขึ้นบ้างเนี่ย หวังว่าอัลลอฮ์จะทรง ลบล้าง อภัยให้ อินทัตตะกุลลอฮะยะญะอัลละกุมฟุรกานันวะยุกัฟฟิรอันกุมซัยยิอาติกุมวะยัฆฟิรละกุม อัลลอฮ์บอกไว้แล้วว่าหากพวกท่านยำเกรงต่ออัลลอฮ์แน่นอนพระองค์จะทำให้มีฟุรกอนมีสิ่งแบ่งแยกแยกแยะว่าอันนี้ถูกอันนี้ผิด ตาสว่างขึ้นอัลลอฮ์จะทำให้เกิดปรากฏการณ์อย่างนี้และแน่นอนพระองค์จะลบล้างความผิดต่างๆให้กับพวกท่าน และแน่นอนพระองค์จะอภัยโทษให้กับพวกท่าน ครับพี่น้องที่รักทั้งหลายครับ สำคัญมากเลยนะครับอัตตักวาความยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกสถานการณ์ชีวิตของพวกเรานะครับหวังเหลือเกินนะครับว่าพวกเราคงมีความพยายาม นะครับพยายามนะครับไม่มีใครสมบูรณ์ตั้งแต่แรก ทุกคนจะต้องพยายามพยายามเดินเข้าหาคำสอนของอัลลอฮ์ ใกล้ชิดกับหลักการของอัลลอฮ์ ใกล้ชิดกับสุนนะห์แบบอย่างท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมแล้วหวังว่า พระองค์จะมอบประทานสิ่งที่ดีๆให้กับชีวิตของเราทั้งดุนยาและอาคิเราะห์ครับ วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์